วาวพันล้านน้ำตาไหลพราก เพราะภาพคู่ซุปตาร์ชมพู่อารยา ภาพนี้เป็นเหตุจนเสียน้ำตา กลายเป็นประเด็นที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยเมื่อวาวน้ำแวววรรณแก้วโกมิน นักธุรกิจสาวพันล้านด้วยอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่เป็นเจ้าของธุรกิจ ผู้สามารถคว้าซุปตาร์ตัวแม่อย่างชมพู่อารยา มาเป็นพรีเซนเตอร์กับสินค้าตัวใหม่ เธอเปิดเผยว่ามีความกังวลเพราะกลัวถูกมองว่ามีอายุน้อยเกินไป จะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ แต่เมื่อได้เจอตัวจริงของชมพู่ เขามีนิสัยน่ารักมากๆ ในโทรทัศน์เป็นอย่างไรตัวจริงก็เป็นอย่างนั้น พอได้ร่วมงานกันจริงๆ ชมพู่มีความเป็นมืออาชีพมาก ซึ่งพอภาพนั้นถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีกระแสต่างๆถาโถมมากมาย ล่าสุดวาวน้ำได้มาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตกับรายการ Woody เอฟ เอ็ม Special ของ Woody วุฒิธร ถึงภาพดังกล่าว แล้วเล่าทั้งน้ำตา เหมือนเราไม่เคยเจอด้วย ความรู้สึกเราผิดอะไร ทำไมสังคมเบมเราขนาดนี้ ขณะที่เราตั้งใจทำให้มันดี ทุกคำที่คนบอกเราเป็นลูกคนรวย เราโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ความจริงกลับด้านเลย คุณไม่รู้หรอกเราสู้มาขนาดไหน มันเลยรู้สึกดิ่งโดยไม่มีสาเหตุจริงๆ ทั้งที่ความรู้สึกเราแข็งแล้วในการใช้ชีวิตมาตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบสี่ เจอลูกค้าเจอคนเป็นหมื่นๆ ทำไมเรารู้สึกแย่จังเลย และผ่านมาได้เพราะเปิดธรรมะท่านวอ ต้องพึ่งธรรมะ